ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเทศกาลงานบุญใหญ่นะครับอย่างบุญกฐินเนาะซึ่งแต่ละวัดเขาก็จะมีการจัดพิธีเนี่ยก็ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปที่วัดโพทองนะครับเขตจอมทองกรุงเทพมหานครนะครับมีการจัดฮะพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับประจำปี 2567 ฮะจัดขึ้นเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาลองชมภาพครับ
พระราชวชิรวิทยานุศิษย์หรือหลวงพ่อวราปุญญวโร เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีทอดผ้าพระกฐินพระราชทาน ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐิน เพื่อทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดโพธิ์ทองเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาภายในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน พระสงฆ์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์สมโภชผ้าพระกฐินพระราชทาน โดยมีประธานกฐินพระราชทานพร้อมคณะ คุณแม่มาลีวรลักษณ์สกิจ ประธานกฐินสามัคคีและครอบครัว พร้อมด้วยเจ้าภาพกฐินสามัคคี และพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีสมโภชโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นประธานกฐินพระราชทานได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมอัญเชิญภาพพระกฐินพระราชทานมาสู่เบื้องหน้าพระสงฆ์และกล่าวคำถวายภาพพระกฐินพระราชทาน ต่อมาประธานกฐินพระราชทานถวายผ้าพระกฐินแด่พระราชวชิรวิทยานุศิษย์พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินและประธานพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพกฐินสามัคคีได้ร่วมถวายผ้าไตรแด่พระราชวชิรวิทยานุศิษย์โดยถ้วนทั่วกัน สำหรับพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ทางวัดโพธิ์ทองจะนำเงินจากการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกฐินสามัคคีและจากผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างเจดีย์พระแก้วจุฬามณีและนำไปสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนต่อไป